ขอให้ญาติโยมเราทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจ ที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจน ทำใจให้สงบ วางกายให้สบาย ฟังไปด้วยน้อมสำเหนียก สูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆ พยายามศึกษาพยายามสังเกตพยายามสร้างความรู้ตัวให้ชัดเจนแล้วก็ให้ต่อเนื่อง ให้ได้ทุกอิริยาบถตั้งแต่ตื่นขึ้นมาอันนี้เป็นพื้นฐานในการที่จะเข้าไปทำความเข้าใจกับตัวจิตตัววิญญาณในกายในขันธ์ห้าของเรา เข้าไปทำความเข้าใจในชีวิตของเราแต่พื้นฐานในทางสมมุตินั้นสร้างกันมาดีสร้างกันมาเต็มเปี่ยม ฝักใฝ่ในการทำบุญในการให้ทาน มีความรับผิดชอบผิดถูกชั่วดีอยู่ในระดับของสมมุติ แต่การเกิดของวิญญาณในกายของเราตรงนี้แหละ เราต้องมาสร้างความรู้ตัวหรือว่ามาเจริญสติตัวใหม่ ปัญญาตัวใหม่ เข้าไปอบรมใจของเราไปสอนใจของเรา ถ้าขณะนี้ใจของเราปกติใจของเราสงบใจของเรา มีความบริสุทธิ์ทำไมใจถึงเกิดทำไมใจถึง เป็นทาสของกิเลสทำไมใจถึงเป็นทาสของอารมณ์ทำไมใจของเราถึงหลงกายของเรา เราต้องมา สร้างความรู้ตัวให้รู้เท่าทัน ถ้าเรารู้ไม่ทันการเกิดของวิญญาณหรือว่าใจของเราเราก็ พยายามควบคุมใจของเราซึ่งภาษาธรรมะท่านเรียกว่าสมถภาวนา จะเห็นสองส่วนความรู้ตัวที่เราสร้างขึ้นมานี่ส่วนหนึ่ง ส่วนใจนั้นส่วนหนึ่งรู้จักควบคุมใจ ส่วนมาก สติตัวที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นี้จะไม่ค่อยจะต่อเนื่อง ปัญญาเก่าของเก่าคือที่เกิดจากตัวใจซึ่งเขาหลงมาตั้งนาน กับขันธ์ห้า ตัวใจหลงมาก่อนถึงได้มาสร้างขันธ์ห้าขึ้นมามีหนังมาห่อหุ้มมาปิดกั้นตัววิญญาณตัวใจเอาไว้ ตรงนั้นก็เลย ครอบงำอยู่ เรียกว่าสมมุติเขาครอบงำอยู่ กว่าจะสะสางลงไปได้ เราก็ต้องพยายามใช้ความเพียรใช้ตบะใช้บารมี ละกิเลสขัดเกลากิเลสเจริญพรหมวิหารเข้าไปทดแทน ใจของเราเกิดความโลภเราก็พยายามละความโลภ โดยการให้โดยการเอาออกให้ ให้ทั้งระดับของสมมุติให้ระดับของอภัยทาน ใจเกิดความโกรธเราก็พยายามหยุดดับความโกรธ เราดับตั้งแต่ข้างในดับข้างในไม่ได้ก็ไม่ส่งออกทางกายทางวาจา แล้วก็ให้อภัยทานอโหสิกรรมมองโลกในทางที่ดี ใจของเราเกิดกิเลสหยาบกิเลสละเอียดมีความกังวลมีความฟุ้งซ่าน มีการดิ้นรนสารพัดอย่าง เราต้องเจริญสติให้ต่อเนื่องเข้าไปอบรมเข้าไปหมั่นพร่ำสอนหมั่น วิเคราะห์หมั่นพิจารณาหาเหตุหาผลชี้เหตุชี้ผล ให้มองเห็นความเป็นจริงเพราะทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้วนเกิดจากเหตุ พระพุทธองค์ท่านถึงชี้ลงที่เหตุ ทำไมใจถึงทุกข์ก็ต้องมีเหตุสาเหตุการเกิดเป็นทุกข์ไม่อยากจะทุกข์ก็ต้องไม่เกิดเกิดอยู่ในระดับไหนอยู่ในภพไหนอีก เดี๋ยวนี้เรามาอยู่ในภพของมนุษย์ ในกายเนื้อของเราในภพของมนุษย์นี่มีอะไรบ้าง ส่วนมากพวกเราพากันไปมองข้ามกันไปสร้างหาความสุขตั้งแต่ภายนอกกันลืมความสุขภายในก็เลยปิดกั้นตัวเองเอาไว้ในหลักธรรมท่านก็ให้ทำความเข้าใจทั้งข้างนอกทั้งข้างใน อย่างสมมุติให้เกิดประโยชน์ละภายในให้ใจสะอาดให้ใจบริสุทธิ์ให้มีความสุข เราทำได้มากได้น้อยก็ต้องพยายามทำอย่าไปปิดกั้นตัวเราเองอย่าไปปล่อยโอกาสทิ้งอย่าไปปล่อยเวลาทิ้ง ทุกลมหายใจเข้าออกนั่นแหละให้รู้กายรู้รู้กายแล้วก็รู้ใจ รู้จักทำความเข้าใจรู้จักขวนขวายรู้จักสร้างขึ้นมาให้มีให้เกิดขึ้น เรามีความเกียจคร้านเราก็พยายามสร้างความขยันหมั่นเพียรเราไม่มีความรับผิดชอบเราพยายามสร้างความรับผิดชอบใจของเรามีความแข็งกระด้างเราก็พยายามแก้ไขให้มีความอ่อนโยน แก้ไขปรับปรุงจนถึง จุดหมายปลายทางคือความสะอาดความบริสุทธิ์กันนั่นแหละ ปฏิบัติธรรมเราต้องมีต้องทำความเข้าใจให้ถูกต้องการเจริญสติลักษณะของสติรู้ตัวอยู่ปัจจุบันเป็นอย่างไร เราสร้างขึ้นมาได้ต่อเนื่องแล้วหรือยัง เราเอาไปใช้การใช้งานวิเคราะห์ใจมันพร่ำสอนใจของเราได้แล้วหรือยัง หรือว่ามีตั้งแต่กิเลสมันเล่นงานอยู่ตลอดเวลาเราอยู่กับกิเลสเราอยู่กับกองของกิเลสก็กายของเรานี่แหละกองกิเลส มีใจมาอาศัยครอบครองเป็นนายใช้อยู่อย่างนี้แหละ เราต้องเจริญสติเข้าไปเป็น ที่พึ่งของใจอบรมใจแก้ไขใจของเราคลายใจออกจากความยึดมั่นซึ่งว่าแยกรูปแยกนามเรียกว่าคลายความหลงเก่า แล้วก็มาละกิเลสที่ใจหนุนกำลังสติเข้าไปพิจารณาหาเหตุหาผล อยู่อย่างมีความสุขไปอย่างมีความสุขมองเห็นหนทางเดินว่าเราจะได้กลับมาเกิดหรือไม่กลับมาเกิดกันก็ต้องพยายามนะ การพูดง่าย การพูดง่ายการลงมือการทำการละกิเลสต้องอาศัยความเพียร อาศัยการอาศัยเวลาเราจะไปบังคับกันไม่ได้หรอกสิ่งพวกนี้ เพราะว่าวิบากกรรมของแต่ละบุคคลสร้างมาไม่เหมือนกัน บางคนก็สร้างมามากบางคนก็สร้างมาน้อยบางคนก็กิเลสหนาบางคนก็กิเลสบาง เราพยายามแก้ไขเราปรับปรุงตัวเราใช้เราให้ได้บอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็น เฉพาะร่างกายของเราก็เป็นภาระที่หนักต่อจิตใจของเรา เราอย่าเอาสภาพของเราไปเป็นภาระให้ กับหมู่กับคณะกับสังคมพยายามช่วยเหลือตัวเราให้ได้อยู่ในระดับหนึ่งระดับสมมุติเราก็พยายาม ถึงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ก็พยายามประคับประคอง ให้กายมีความสุขให้ใจมีความสุขการอนุเคราะห์เราก็อนุเคราะห์ให้กันได้อยู่ในระดับของสมมุติแต่การละกิเลสเราต้องละเอาทำความเข้าใจเอาละทิฏฐิละมานะละความเห็นแก่ตัวสร้างความเห็นถูกให้มีให้เกิดขึ้นที่ใจของเราสักวันหนึ่งเราก็คงจะเดินถึงจุดหมายปลายทางกัน ไม่ถึงช้าก็ถึงเร็ว ไม่ถึงจริงๆไม่ถึงวันนี้พรุ่งนี้เดือนหน้าปีหน้ามันไม่ถึงจริงๆก็ไปต่อภพหน้าเพราะว่าตราบใดที่ใจวิญญาณยังเกิดอยู่ใจยังเกิดอยู่ มันก็ต้องไปสร้างภพสร้างชาติใหม่แต่ขอให้เป็นภพชาติที่ มีความสุขสูงขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่าไม่กลับมาเกิดกันนั่นแหละเอาละวันนี้ขอเจริญธรรมเพียงเท่านี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างสรรค์ต่อทำความพอใจกันเอา